สวัสดีครับเพื่อนๆหัวใจช่างนะครับ วันนี้มาลองคิด ระยะแปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เราจะเริ่มวัดหางจันทันนะครับ จากจุดนี้นะครับมาถึง หัวจันทันนะครับ จุดนี้นะครับ ได้ระยะ
เพื่อน
เท่าไหร่นะครับ เนี่ย ถึงตรงนี้นะครับ เราจะได้ระยะออกมานะครับ สามจุดเจ็ดแปดหนึ่งหก นะครับ เราจะเอาระยะนี้มา หารนะครับ เราสมมติฐานว่าเราจะห่างแป สามสิบสองเซนนะครับ เราก็ หารจุดสามสองนะครับ เราจะได้ออกมา สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ เราจะปัดให้เป็น สิบสอง ช่องนะครับ คราวนี้ตัวบนสุดของแปเนี่ย กำหนดของมาตรฐานการมุงนะครับ เขาให้ห่างกัน ของระหว่างสองฝั่งเนี่ย สี่ถึงหก เซนนะครับ เราเอา ห้าจุดหกสี่ เซนนะครับ เราจึงมาวัดใหม่นะครับ จากแปตัวบนสุดนะครับ วัดมานะครับ วัดได้ สามจุดเจ็ดสี่เก้า นะครับเพื่อนๆนะ เรา สามจุดเจ็ดสี่เก้า มาหารจำนวน สิบสอง ท่อนนะครับ จะได้ระยะออกมาเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง นะครับ เพื่อนๆนะ เราจะเอาวัดระยะตัวนี้นะครับ ไปวัดเพื่อวาง แปจากข้างล่างขึ้นมานะครับ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ได้ระยะนี้นะครับ ลองวัดดูแล้วนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดสามหนึ่งสองสาม นะครับ ก็จะได้รูปทรงออกมาลักษณะนี้นะครับ เวลาเรามุงกระเบื้องซีแพคโมเนียก็จะ ขึ้นมาจบที่บนสุดแล้วก็ใส่ครอบได้พอดีนะครับ